Nobody knows where all the years go.
สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต้นจักริดนะครับ Mister Fix Carcare นะครับ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ มานำเสนอกับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ คนไทยทั่วประเทศนะครับสำหรับโปรแกรมนะครับ ซูเปอร์นะครับ Double Glass Coating นะครับ จ่ายเพียง สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ คุณฟังไม่ผิดนะครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ รับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มนะครับ ครบทุกๆ หนึ่ง ปีเคลือบแก้วให้ใหม่นะครับ มีค่าบริการเพียง สามพัน บาทนะครับ และพิเศษกว่านั้นนะครับสำหรับคนที่จองสิทธิ์มาวันนี้นะครับ ท่านจะได้รับ service ฟรี หนึ่ง ครั้งนะครับ มูลค่า ห้าร้อย บาทนะครับนะครับ ใครไม่แคร์ Fix Care นะครับ เพราะเราคือ Fix Carcare นะครับ พร้อมบริการทุกสาขาราคาเดียวกันนะครับ พบกันนะครับผม สวัสดีครับ
Nobody knows where all the years go. Our stories unfold. What a time, what a time, what a time.